หลวงอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดงานประเพณีฟรีทุกที่ยืนนะครับฟ้าแจ้งแดดออกแล้วนะครับผมบ่ตกแล้วนะครับพื้นที่ดีมากๆนะครับ รอแต่จังหวะท่าอากาศยานบินข้ามกยุดแค่นั้นเองนะครับบั้งไฟบั้งแรกนะครับอยู่บนฐานนะครับตั้งตะงานอยู่เทิงฐานนะครับผมมา พงจะเลื่อนนะครับมันมี พง จะเลื่อนมาสามบั้งนะครับสามบั้งนะครับพงจะเลื่อนนะครับสามบั้งแขนๆนะครับมื่อนี้นะครับขออนุญาตแช่ไปเขากลุ่มก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผมมา
พร้อมเชิญบั้งไฟเปิดหัวนะครับ เพียงสาม
อ่านะครับผมมามากลับมาแล้วนะครับ
ที่ของปอพันฟ้าครับแต่ครับปอพัน น้องปลายฟ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงหลอด FC นำนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงหลอดถ่ายคลิปนะครับ งานประเพณีบั้งไฟบ้านจานสวิตนะครับตำบลทุ่งเขาหลวงนะอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมวันที่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับงานประเพณีฟรี ที่เยินนะครับ รอลุ้นรอเชียร์กันไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับโปรดติดตามนะครับผมมา พงจะเลื่อนนะครับ ครับสวัสดีครับสามสิบบอกหัน เพียงสามสิบนะครับขอบคุณหลายๆนะครับผมสวัสดีครับผม เพียงสามสิบนะครับ
บั้งไฟ
ห้ามเล่นการพนันนะครับ
กองการที่
รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับทักทายใครใดบนฐานครับลุงหลอดนะครับพงเจริญบางที่หนึ่งครับเมื่อนี้พงเจริญ
ระบบติดกำลังระบบจุดนะครับผู้ใดรับผิดชอบ การ
อ่าเป็นเจ้าบ้านนะครับมาสามนะครับมาสามนะครับพงเจริญเจ้าบ้านมาสามนะครับ
ไฟตอนนี้ต้องต่อเลย อยู่หลังฐานนี่ กับทางเจ้าหน้าที่มาดูแลด้วย
สวัสดีครับคุณสมพรสูงยิ่งนะครับผม
เพราะว่าการเจ้าไฟ
สวัสดีครับคุณ
ทางทีมงานของ
อ่า ผู้เทนบ่นะครับ
คณะกรรมการจัดงานเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ
ด่านวันดีนะครับ คุณกิติชัยสวัสดีครับผม
เราอยู่หลังฐานนะครับ
พงเจริญบนฐานนะครับ
เจ้าหน้าที่ประจำการ
บางแรกนะบางต่อไป
ไฟมา
ปอเหินฟ้านะครับนะ
ดูแลเบิ่งแย่ง
น่าจะนะ น่าจะนะ
ไฟต้องต้อง
บางแรกน่าจะหวานนะ น่าจะหวานนะบางแรก
โอเค
คิดว่านะราคานี้นะครับน่าจะหวานนะสมาชิกนะนะ
ลุงหลอดฟันธงนะครับหวานเกลี้ย
<laughs> อ่ะ
หวานเจี๊ยบมาตรบานเลย
หวานจะเรียบนะครับบังนี่นะครับบ่น่าสูงนะครับราคาราคาบ่สูงเพียงสามสิบก็เป็นตะยุนตะเชียอยู่นะครับ
ไฟแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ถูกต้องต้องความสุข
อ่าเดี๋ยวหลอดยางเบิ่งก่อนนะครับ
ประกาศไปยังเจ้าของรถทะเบียนกพ หกเจ็ดหนึ่งแปดโตโยต้าสีดำทะเบียนร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็กต หกหนึ่งศูนย์เก้าโตโยต้าสีบอลเมืองร้อยเอ็ดนะครับให้ไปขยับรถ ของท่านด้วยครับเพราะว่ารถจอดขวางทาง ออกนะครับ ไปที่รถด่วนเลยนะครับ สส
หลุดเนี่ยโว้ยเนาะจังใดบ่ เน็ตหลุด ขอโทษขออภัยนะครับเจ้าสิจังใดนะครับเน็ตหลุดนะจ้าสมาชิกนะครับ โอ้บ่คือเด้อมื้อนี้นะครับเน็ตบ่มีนะมันอยู่ท่ามกลางป่าเขาเลยนะครับ อยู่ป่าล้อมรอบเลยนะครับเพชรในเน็ตใส่การบ่ได้นะครับโอ้ยเป็นอุปสรรคในการอ่าเดี๋ยวมื้ออื่นนะครับคันมื้อนี้ไลฟ์สดบ่ได้นะครับ ลุงหลอดมื้ออื่นสิไปไลฟ์สดอยู่บ้าน ว่าสิไปทุ่งมนต์ละมื้ออื่นนะครับผมน่าจะมีคลื่นอยู่ดอกนะครับ คันมื้อนี้ไล่บ่ได้นะครับเริ่มสะดุดแล้วก็เริ่มหมุนติ้วๆนะครับ สวัสดีครับขอรายการบั้งไฟตำบลสีแก้วเรื่องเนเดอร์ครับความมันเด็ดเดอร์ฮ่าๆนะครับคุณสมชายนะครับ อ่าเดี๋ยวลุงหลอดสิลงให้มือแรงหมดแล้วนะครับ คงเจริญบนฐานแม่นบ่ครับลุงแม่นนะครับ มืออื่นบ้านใดแน่ครับมืออื่นอยู่ ห้วยแจ้งหัวสำล้านนะครับสมา เพจฟรีทุกที่ยืนกับบ้านทุ่งมนนะครับ บ้านทุ่งมนนะครับตำบล ทุ่งมนอำเภอ คำกระเจียวจังหวัดยโสธรนะครับงานประเพณีฟรีทุกที่ยืนนะครับอ่ารู้สึกว่าสิเป็นทีมงานตลอดเวลานะครับเป็นตุลาการอยู่หันส่วนห้วยแก้วห้วยสลานอาสมาดนั่นเป็นทีมงานกะทิลอยฟ้านะครับทำการอยู่หันนะครับเดี๋ยวเรา จังสิว่ากันนะครับสิไปห้วยแก้วห้วยสำราญหรือสิไปทุ่งม่นนะครับผมมา ส่วนมื้อนี้นะครับตอนไล่สดนี่นะครับเกิดปัญหาเรื่องบ่มีคลื่นนะครับผม สะดุดไปหลายรอบแล้วนะครับหมุนติ้วๆนะครับขอเด่นลายมือนี้แน่นะครับผมมาลุงหลอดมักบอประกาศสิทธิ์ครับกุ้งอีสานสองบังเลยนะครับ
ครับฝากประกาศไปยังเจ้าของรถทะเบียน บพ่อหกเจ็ดหนึ่งแปดโตโยต้าที่รักทะเบียนเราเองนะครับ ไอ้มาให้รถของท่านนะครับจอดอยู่ขวางทางออกนะครับเป็นออกก็เลยนะครับถ้าไปรับรถ นะครับรถจอดที่ขวางทางกันอยู่นะครับ มายังรถของกันด้วยครับ
ครับพี่น้อง น้ำเก้าอี้ มาน้ำเก้าอี้มา ครับในกรณีที่ไปนั่งในร้านเพิ่นเด้อที่ไปนั่งในร้านเพิ่นนะครับอ่าเพิ่นขอ เพิ่นขอเกียรตินะครับ อ่าส่วนที่เท่าใดก็แล้วแต่เพิ่นนั่นเพิ่นขอเกียรตินั่น ถ้าเอาเก้าอี้ มาเองนั่งน้ำหัวไม้บ่มีเก็บเพราะบาท ครับ
ก็สิมีบ่ผ่านอยู่นั่นแหละนะครับแต่บังครับนม หน่อยเบิดแล้ว
เดี๋ยวเขากีตาร์จัดการให้ต่อครับ เดี๋ยวจะไปแต่งที่หลังกีตาร์เอาไปแต่ง
แต่ละมือเอาตัวบ่รอดอยู่หลังๆวะนี่ บางบางทีสิเจี๊ยบเขาก็บ่เล่นน้ำเขาอิ่ม ท่าทายแต่คลิป เขาอิ่มแล้วไปไล่กันมีแต่เจ้าสร้างพานเขาเจ้า ฟ้ามันสูง
อ่าเดี๋ยวมันนี่มันมีสายไหมอยู่เอาอยู่ต้องไปเอามาต่อไปเดียวกันนี่ละ เอาไป ต่อสายเรามาเด้อต่อสายเรามาเด้อ
สายไฟเขาก็ต่อนะครับ
ทาง ทีมงานของท่านเดิน
มันบ่เข้ามาสายแรก
แต่กำลังต่อสายก่อน ต่อเลยต่อเลย อ่ะต่อแล้วลงมาสีข้าวแต่ว่าเรื่องนี้ เอาแต่ตู้เอา ลงมาเลย ต่อไปเดี๋ยวต่อไปอะไรลูกหันก็ว่าเพิ่นล็อกประตูไว้แล้วเอาออกอยู่ก็ได้ ครับ เราก็จะแย่ที่นั่งของพ่อเจริญเที่ยงสามสี่ซึ่งประกาศต่อผู้องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเขาหลวงผู้ให้การสนับสนุน บอกว่าแม่น้อยธรณีต้องผู้ตา คุณมีผู้หลังทุกคน จารย์ ได้ทำการจุดบั้งไฟเพื่อเผยผ้าพญาแถน ขอท่านได้ตื่นตระหนกตกใจ ขอให้การจุดบั้งไฟนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นตลอดปลอดภัย บั้งแรกคนฐานได้รับเกียรติจากองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเขาหลวง หน้าที่ของงานพงเจริญ
พงเจริญครับ เขาก็จุดบังแรกครับบังไฟนะครับ
เพียงสามสิบมือกับขอให้ถึงสูงสูงลงต่ำตา ลงได้แค่ไหน
เที่ยงสามสิบ
เรียบร้อยปลอดภัยงาน
เลขกำกับพัสดุห้ามเล่นการพนันนะครับ
พงเจริญจง
บังแรกเปิดงานนะครับ
จง ผ่าน สอง ไป
ต้อบอเข่า ไปลงไปดันไปดันไป ไปลงไปดันไปดันไปดันไปไปได้เสยนะครับที่รี่เลยนะครับ สุดยอดนะครับไปได้นะครับ ควันไหลกบครับ
ไปครับออกซ้ายไปครับ ไปออกซ้ายไปเลย ไปเต้าเต้าสองสามรอบ
อ่าไปเต่าเต่าสองสามรอบแล้วก็
ครับผมก็
พอ
ไปต่อได้มากเลยตั้งไหนครับ
ไปต่อได้ซ้ำได้โปรดติดตามนะครับ เต่าหยอดน้อยๆนะครับ ลุ้นกันไปนะครับว่าจะเป็นจังไดนะครับ เดี๋ยวหลอดโอ้มันเคลื่อนตัวเร็วเลยนะครับ ห่วยผ่านวะเนาะนะครับอ่าลุ้นกันไปนะครับ
สังเกตได้เขาได้ยุ่งแล้วครับ องศาก็หรือไม่ จะไม่เที่ยง พอเห็นข้อฟ้าได้รู้ธรรมดาครับ พอหรือไม่ครับองศา แต่ตรงนี้ขาวง่าย
เคลื่อนตัวในข่าวไล่ๆนะครับ